สวัสดีครับ วันนี้กิมกอยPlazaสิพาท่านผู้ชม แวะเที่ยวริมโขง อำเภอดอนตาลนะครับ ก็ มีหลายหม่องหลายบ่อนอยู่ครับ แต่มื้อนี้ สิพา ไปเลาะเบิ่งว่า มีหม่องใดแหน่เป็นตาเที่ยว นะครับ ของอำเภอดอนตาลนะครับ ไปกันเลยครับผม
วัดเวินชัย
อันดับแรกก็สิเป็น เคยมารอบหนึ่งก็สิเป็นน่าจะเป็นวัดเวิ้นชัยมั้งครับผมตอนนี้นะครับนี่ครับวัดเวิ้นชัย
มันบ่เป็นกล่องหลังได้บ่
นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็ ถึงทางเลี้ยวแล้วนะครับ ทางเลี้ยวเพิ่นถ้าไผมาจากมุกนะครับ ก็คือเลี้ยว ข้าง เทศบาลเพิ่นเลยนะครับแล่นจะเข้า อำเภอดอนตาลนะครับ ก็สิมี ทางเลี้ยวอยู่ข้าง เทศบาลเพิ่นนะครับสำนักงานเทศบาลนะครับก็เลี้ยวเข้ามาเลยครับเลี้ยวซ้ายนะครับ มาจากมุกเลี้ยวซ้ายนะครับเด้อ นะครับ ไปครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับ นะครับออกจากวัดเวิ้นชัยมาเลี้ยวซ้ายนะครับ มา ก็เลาะมันจะเป็นถนนนะครับ ถนน ลาดยางนะครับ ทางลาดยางเขานี่แหละ แต่ก่อนมันสิผมมาปีก่อนเนี่ยมันสิเป็นลูกรังนะครับ มันเป็นลูกรังอยู่บัดนี้เพิ่นเฮ็ดมาใหม่ครับนี่ครับบรรยากาศริมโขง นะครับเริ่มเห็นสะดอนทรายแล้วครับ น้ำมันลดลงนะครับน้ำโขงลดลงก็เริ่มเห็นสะดอนทรายนะครับ แล่นเลาะริมโขงมาเรื่อยๆครับ นี่ บรรยากาศช่วงนี้ก็ถือว่าน่า เที่ยวน่าเลาะเที่ยวน่าแวะเที่ยวอยู่นะครับ ใครมักบรรยากาศแบบธรรมชาตินะครับ อากาศลมเย็นนะครับเย็นลมเย็นๆชายโขงนะครับ ก็มา เลาะเที่ยวได้นะครับ เป็นบรรยากาศที่สดชื่นสดใสนะครับ
วิวกำลังงาม
นะครับฮอดแล้วนะครับ แหล่งที่สองนะครับ เดี๋ยวหาหม่องจอดรถก่อนเด้อนะครับผม หาหม่องจอดรถก่อนนะครับเป็นลาน
จอดนี่ก็ได้มั้ง นี่จอดนี่ก็ได้มั้ง
เพื่อนเราลานหยังล่ะฮึ บ่เคยมาจักเทื่อครับหม่องนี้ นี่ครับผมอันนี้เป็นลาน คล้ายๆว่า สวนพักผ่อนนะครับเป็น ของชาวบ้านเพิ่นมานะครับไปเพื่อการกิจกรรมเรื่องลอยกระทง นี่
อุโมงค์ไฟ
ไฟ
สุดเขตประเทศไทย
ช่วงนี้ลมแห้งนะครับ ลมแห้งมาก มือลมแห้งนะครับลมก็แห้งแน่เสียงลมก็สิแห้งนะครับเขานะครับก็เป็น เขตประเทศไทยที่ดอนตาลนะครับเป็นลานพญานาค
นี่วังพญานาคนะคะ
วังพญานาคนะครับ
นี่นะคะ วังพญานาค
ดอนตาลบ้านเฮานะครับผม ไปอยู่ไกลๆเลื่อนเคียงนะครับก็มาได้นะครับผม เป็นมันบรรยากาศที่มันแบบภาคเรื่องนะครับ
โอ้ลมแรงขนาดเลยค่ะ ลมแรงมาก
เดี๋ยวเห็นนะครับนี่เป็นคลื่นน้ำนะครับ มันเป็นสันดอนทรายนะครับเป็นร่องน้ำนะครับ บรรยากาศ มีชาวบ้านนะครับก็สิมี เรือของชาวบ้านเวลาหาปลานะครับ ฝั่งนั้นก็เป็นฝั่งสปป.ลาว
นี่
งามครับพี่น้องครับถ้าไผมาช่วงนี้นะครับหรือว่านะครับ
วิวกำลังดี
สิมีที่พักให้นะครับที่พักมี
รีสอร์ท
รีสอร์ทนะครับ มาสามารถจับจองได้นะครับก็ ไป เข้ามาดอนตาลก็ บ่ต้องห่วงนะครับว่าบ่มีหม้องพักอยู่ไกลริมโขงนะครับมีหม้องพักอยู่ไกลริมโขงนะครับ ไปบรรยากาศ พญานาค หัวโขงนะครับ เป็นได้ ใต้ต้นก้ามปูนะครับ ใต้ต้น อันซ้ำสาบ้านเฮานะครับผม
วิวดีบรรยากาศดี
ที่นี่ โอ้ครับโอ้ยังเนาะครับเดี๋ยวครับ
สีสวยงามนะคะ
ก็อย่าลืมนะครับในผ่านไปผ่านมาทางอำเภอดอนตาลนะครับก็สามารถแวะ เข้ามา ชมได้นะครับ แวะเข้ามาเที่ยวได้ เอาบรรยากาศนะครับคือว่าสวยงามนะครับแต่ว่ามาช่วงลมแห้งแน่นะครับก็สิมีอากาศเย็นอากาศหนาวนะครับก็ เตรียมเสื้อกันหนาวมานำนะครับโดยเฉพาะช่วงเดือน ธันวานะครับมกรานะครับ อากาศก็มีเย็นแน่ลมแห้งแน่นะครับก็เตรียมพร้อมนะครับ ไปเดินทางมาจากทางไกลหรือว่ามาจากต่างอำเภอนะครับก็สิมี หม้องพักมีรีสอร์ทนะครับตามริมโขงนะครับ ครับ คลิปนี้นะครับก็พาพี่น้องสองหม่องนี้นะครับเที่ยวสองหม่องนี้นะครับขอ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ ใครสนใจหรือว่า ใครอยากจะมานะครับก็สามารถ ทักนะครับหรือว่าใต้คลิปก็ได้นะครับผมก็คอมเมนต์มานะครับผมคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ ถ้าดูมาจากทาง ไกลนะครับก็สามารถที่จะ คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับ ว่ามาจากไสมาฮอดมุกมาแบบใดนะครับหรือว่ามาจากทางชนุมานมาจากใดนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับกิมกลอยPlazaขอ พาเที่ยวอำเภอดอนตาลสองหม่อง มีเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็สิพาไปเบิ่ง เที่ยวเรื่อยๆนะครับ หรือว่าอาจจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับสวนแหน่จั่งซี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้กิมกลอยPlazaขอบคุณและก็สวัสดีที่ติดตามนะครับ จากลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับกิมกลอยPlaza